ลองเปิดดูดิแกะกล่องอะโวคาโด
คาโดอะไรอะไรเนี่ยอะไรไม่รู้
เที่ยวเองแบบประหยัดไม่จองทัวร์เป็นการเข้าถึงท้องถิ่นไปใช้ชีวิตไปเจอผู้คนไปตามล่า
สั่งออนไลน์มา เดี๋ยวให้ลองแม่ลองแกะกล่องดูดิ ว่ามันจะตรงปกหรือเปล่า
สัมผัสธรรมชาติที่ยังคง
179
การ
<laughs>
เขาบอก5 โลไม่ถึง
ถึงไหม
ยาวเลยนะครับ
ไม่ถึง
เหรอ
ฝาแว่งอย่างเงี้ยถึงไม่ถึง 5 โล
เออ
ว่าคุณจะมองอินเดียต่าง
5 โลต้องหนักกว่านี้
เพราะที่นี่คืออินเดีย
เหรอ
อ้าว
แคชเมียร์
คอยดูสิ
5 โลมันต้องอึ้งแล้ว
อึ้งแล้วใช่ไหม
เว้ย
แค่ยกดูนี่ก็ไม่น่าถึง
ดูสิน้องสู้ชีวิตมาก
ประมาณ3 โล
อ่า สีข้างในเป็นไงอะโวคาโด
เน่าไหม
เขามาจากไหนอะ
เนื้อ มีใบแก้งมาด้วย
มีใบแจ้งมาด้วย
หรือจะถึงดีวะ แต่ก็สวยอยู่นะ
โอ้ก็ลูกใหญ่อยู่นะไหนไหนไหนแกะดูที่
สวยอยู่นะเนี่ย ใช้ได้เลยนะเนี่ย
แกะใส่มือแกะใส่มือดูดิ
ฮะ
แกะออกมาแกะออกมาวางใส่มือดูที่มันใหญ่ไหมใหญ่แค่ไหน
ใหญ่อยู่นะ
เออก็ใหญ่อยู่นะ
ถ้าลูกเล็กก็แค่นี้ก็ยังใหญ่อยู่นะ
เออ ลอง
179 บาทพร้อมส่งด้วย
ลองเช็คดูทุกลูกดิเป็นไง
ก็ดีนะ
เออ
ลองเช็คดูทุกลูกดิเป็นไง
โอเคเลยมาจากสวนเลย
เออ
นะ สวยๆเลยล่ะ
เออก็สวยอยู่นะ
ใช้ได้
กระเป๋าอยู่ไหน
นึกว่าเพจปลอม
เออ
เบรีย
บล็อกไปแล้ว
เบรีย
มันนานส่งแม่บล็อกมันไปแล้ว
<laughs> นานส่ง
เอ้ามันมาส่งวันนี้เอ้า
เออเขาบอกเปิดอะไร
มันเพจจริงนี่หว่าเนี่ย สวยๆเลยนะ
บริการ
เออ
ระดับประทับใจ
แต่ที่เราซื้อ70-80เลยนะเนี่ย
เหรอ
ได้เหลืองคุณพ่อ
เออโลนึง
ดูสิเอ็เหลืองหมด
โอ้ยลูกก็เบ้ง
เออก็ลูกใหญ่อยู่นะ
เออ ตีขามา
ลูกใหญ่ค่ะลูกเล็กกันแหละแต่ก็
ถ้าแม่ซื้อวันนี้ ก็มีเล็กบ้างแต่ว่ามันก็ไม่
มีเล็กบ้างใหญ่บ้างอืม
หยิบอะไรล่ะ
มันเหมือนลูกค้าไงแต่ก็โอเคนะแต่ยังไม่มีสุก
ใช่
มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ
สวยทุกลูกเลย
อรุณนั่งรถเหมือนเป็น sharing taxi อะไรนี่แห
ไม่มีลูกไหนที่ไม่
อืม
ละมาถึงที
สวยเลยสวยทุกลูกเลย
่
เออ
แต่เขาก็บอกว่าผิวลายนะเขาก็ไม่ได้ว่าผิวเรียบนะใช่
เหรอ
มาถึงที่สถานีรถไฟที่แคชเมียร์แล้วครับ
ก็ไม่เกี่ยวผิวเรียบไม่เรียบก็อร่อยเหมือนกัน
เออ
ซึ่งจะอยู่ตอนบน
เออถูกใจใช่ไหม
อินเดียนะ
โอเค
ถูกใจอยู่
วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปนั่งหนึ่งในรถไฟที่น่าจะสวย
คิดถึงว่าคิดว่าถึง5 โลไหม
น่าจะถึงอยู่
ที่สุดในอินเดียแล้วนะครับเพื่อน
อาจจะรวมก
<laughs>
รถไฟขบวนนี้เนี่ยจะวิ่งผ่านภูเขาหิมะวิ่งผ่านลำธารวิ่งผ่านทุ่งหญ้าเขียวขจีเพื่อน
ล่องทั้งหมดเนี่ยน่าจะ5โล เพราะว่าต้องรวมค่ากล่องด้วย อันนี้มันเขียนว่ายังไง
เออมีบอกด้วยใช่ไหมให้วิธีใช้วิธีกิน
จะไม่เชื่อเลยว่ารถไฟจะมีอยู่อินเดียนะฮะ
นำโฟ
อันดับแรกเราต้องขึ้นไปเช็คที่สถานีรถไฟก่อนนะเพื่อนว่ารถไฟมีรอบกี่โมงเพราะตอนนี้บ่ายสอง
มห่อผลไม้ออกอ๋อ แล้วก็วางไว้ในกล่องตามเดิม
รถไฟคือมันไม่ได้เยอะเหมือนที่อินเดียทั่วไป
อ๋อต้องเอาโฟมออกก่อน
ใช่
นานๆเนี่ยจะมีวิ่งหนึ่งขบวนนะฮะเดี๋ยวรีบขึ้นไปเช็คก่อนว่าเราจะได้ขบวนไหน
ก็รอดู 4 ถึง 10 วัน
บรรยากาศภายในรถไฟนั้นเพื่อน
อุณหภูมิ
เดี๋ยวไปดูว่า
สุกไว้สักวัน
จะเหมือนอินเดียไหมว่ามันเป็นเหมือนสถานีรถไฟเล็กๆน้อยๆ
วิธีเก็บ เก็บไว้สุกในตู้เย็น
นู่นคนอยู่นู่น
ในถุงพลาสติก จะช่วยเซตสภาพอะโวคาโดได้ 3-5 วัน
Alright
ต้องใส่ถุงไว้
maybe
โอเคอยู่
โอเคอยู่ผ่านใช่ไหมโอเค
ผ่าน จ้า ไปแก้เอาถุงก่อนเขาบอกแกะออกจากถุงไอ้นี่โฟม
วันที่1 April เหรอ อ๋อบ่าย 3ตอนนี้บ่าย 2นะเพื่อนเราน่าจะได้รอบ
แม่บ้านบอกว่าผ่าน
ใช้ได้
บ่าย 3
จะได้อยู่
หน้าต่างอยู่
นี่แหละก็โอเคละ
อืม
ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดขายตั๋วนะเพื่อนเพราะว่าตอนนี้บ่าย 2 รถไฟเราได้ประมาณบ่าย 3นะ
แล้วมันเก็บปลายทางเลยนะ มันเหนื่อยยังไงลูกเหนื่อยเหนื่อยในในหรือเหนื่อยยังไง
เห็นคนนั่งรอซื้อตั๋วข้างหลังนี้เดี๋ยวช่วงเหลือๆเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรดื่มกันก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวมาอัปเดตอัปเกรดกันหน่อยว่าอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวลองเดินลงไปข้างล่างดูนะ
พอแล้ว พอแล้ว
อ่าแก้ใจ
ไปดื่มน้ำดื่มอะไรก่อน
แก้ใจ
เมื่อกี้สู้ชีวิตมาก
โอ้พอแล้ว
เดินดูข้างใต้เผื่อจะมี
<laughs> ก็ถ่ายไปสิ
มาคุยกับลูก
ของกินอะไรแปลกๆน้ำดื่มแปลกๆนะเพื่อน เอาไปก่อนไป อันนี้จะเป็นน้ำอะไรเนี่ย นี่เป็น เหมือนร้านขายของชำอะไรเงี้ยนะ อ๋อ something to eat นี่พวกขนม
ได้กี่ลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ๋อปลานุงปลานี่มะม่วงอะไรเงี้ยนะ แต่นี่คืออะไร อันนี้เหมือนเขาจะกิน
เก้
เก้า
สดๆเลยนะเพื่อนเหมือนแตงป่าแล้ว
า สิบ
สิบ
ก็มากินอย่างนี้นะ
สิบเอ็ด
11
When you rookie wait wait
12
12
13
3
14
14
เนี่ยร้าน
15 มองเหมือนลูก
15
ขายมานี่นะเพื่อน
อยู่ในกองเลย
เออ
เนื้อเดียวกัน
banana มีน้ำมีแตงโม
15 ลูกโอเค
Watermelon like that like this like that.